มาดูสถิติข้อนี้นะครับเป็นเรื่องค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะ ค่าเฉลี่ย เลขคณิต นะมี2สัญลักษณ์นะครับเลือกใช้ให้ถูกนะว่าเมื่อไหร่ใช้มิวเมื่อไหร่ใช้ x bar ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเมื่อก่อนมี5ชนิด นะครับปัจจุบันหลักสูตรใหม่ออกสอบเลยแค่3ชนิดเท่านั้น ชนิดแรกเราเรียกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลดิบ นะสูตรก็คือซิกมา x ส่วน n นะครับอันนี้เรียนตั้งแต่สมัยม.ต้นละมั้ง อันที่2เราเรียกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบถ่วงน้ำหนัก สูตรคือซิกมา wi xi หารด้วยซิกมา w นะครับไอ้ถ่วงน้ำหนักก็คือพวกคิดเกรดเฉลี่ยไง จำได้ปะเกรดเฉลี่ยคิดไงเอาเกรดคูณ หน่วยกิต แล้วบวกกัน และหารด้วยตัวนี้ก็คือหน่วยกิตทั้งหมด นะครับใช้เมื่อข้อมูลแต่ละตัวมีความสำคัญไม่เท่ากัน เหมือนคิดเกรดเฉลี่ยลูก ได้คณิตศาสตร์เกรด4ก็ได้พละเกรด4ความสำคัญไม่เท่ากันอยู่แล้ว นะครับและชนิดที่3เรียกค่าเฉลี่ยเลขคณิตจากข้อมูลหลายๆกลุ่ม นะครับพี่หนึ่งเรียกว่ามิวรวม นะครับก็คือคิดรวมจากข้อมูลหลายๆกลุ่มสูตรก็คือ n1 มิว1บวก n2 มิว2บวกไปเรื่อยๆนะถ้ามีข้อมูล3กลุ่มก็มี n3 มิว3อีกแต่ส่วนใหญ่ก็เจอแค่2กลุ่มนั่นแหละ นะครับปัจจุบันเหลือแค่3สูตรเท่านั้น นะเมื่อก่อนมี5สูตร มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตจากตารางแจกแจงความถี่ นะครับแล้วก็มีแบบลดทอนข้อมูลอีก นะเยอะสิ่ง นะไม่ออกชัวร์ๆครับ2อันนั้น เอาละมาดูโจทย์ข้อนี้ เวลาข้อมูลเยอะๆแบบนี้นะครับพี่หนึ่งมักจะแนะนำน้องๆว่าน้องๆครับตีตารางเถอะ จริงๆส่วนตัวพี่อ่านพารากราฟหรือแบบอะไรอะข้อความยาวๆแบบนี้อ่านแล้วปวดหัว นะพี่หนึ่งชอบดูเป็นตารางมากกว่า นิสัยนักคณิตศาสตร์ นะครับ โรงงานหรือบริษัทก็ไม่รู้ว่ามีสองแผนกนะครับมีแผนกบัญชี กับแผนกจัดซื้อ รวมกันมี30คน นะ n เท่ากับ30เงินเดือนรวมกัน 870,000 เงินเดือนรวมกันก็คือ sigma x 870,000 ขออนุญาตเขียนเป็น 870k นะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตแผนกบัญชี 31,000 มิวบัญชี 31,000 แล้วแผนกบัญชีมีกี่คนนะพี่อ่ะสมมติให้มี A คนแล้วกัน ถ้าแผนกบัญชีมี A คนแผนกจัดซื้อก็ต้องมี30ลบ A จริงป่ะ เพราะ2แผนกรวมกันต้องเป็น30ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของแผนกจัดซื้อเป็น 28,000 เนี่ย โจทย์ถามว่าพนักงานทุกคนในแผนกจัดซื้อมีเงินเดือนรวมกันกี่บาท อ๋อ แปลว่าโจทย์ถามซิกมา x ของแผนกจัดซื้อ เนี่ย พอเราเปลี่ยนโจทย์ที่เป็นข้อความยาวๆเป็นตารางปุ๊บ นี่ ไม่ดูเลย นะ มาดูตัวตารางนี่ง่ายกว่าเยอะ นะครับ คงไม่ต้องอธิบายนะว่างานนี้เป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตชนิดไหน นะครับ ต้องเป็นชนิดรวมอยู่แล้วนะครับ เพราะมีข้อมูลมากกว่า 1 ชุด นะ สูตรก็คือมิวรวมเท่ากับ n1 มิว1บวก n2 มิว2หารด้วย n1 บวก n2 ประเด็นคือมิวรวมเป็นเท่าไหร่ มิวรวม ก็ต้องเป็นซิกมา x รวม หาร n รวม เห็นไหม ซิกมา x รวมโจทย์บอกให้แล้ว 870,000 n รวม ก็คือ 30นะยังไม่ตัดนะลูก n1 แผนกบัญชีมี a คน ค่าเฉลี่ยเลขคณิต 31,000 แผนกจัดซื้อมี 30 ลบ a คน ค่าเฉลี่ยเลขคณิต 28,000 หารด้วย n1 บวก n2 นะ n1 บวก n2 ดูที่ส่วนก่อน นะครับ a บวก 30 ลบ a มันก็ได้ 30 เพราะตรงนี้ตัดได้เลยโชะ โชะ ทันปะ เสร็จแล้วเอาพันหารตลอดจะได้ตัดศูนย์ได้ 3 ตัว ไม่ตัดเลขถึงตายครับข้อนี้ นะเลขบลักกักมาก จบ เหลือ 870 เท่ากับ 31a บวก 30 คูณ 28 ไม่คูณด้วยนี่ นะลบด้วย 28a ย้ายข้างไป 870 ลบ 30 คูณ 28 เท่ากับ 31a ลบ 28a ก็เหลือ 3a นะครับ จบ เพราะฉะนั้น a เดียว ก็เป็น 870 ลบ 30 คูณ 28 หาร 3 แล้วเข้า 3 มาไล่ตัด 3 2 6 เหลือ 27 3 9 27 นะ เห็นนะ คิดเลขเร็วกว่าเยอะ 290 ลบ 280 ได้ 10 ทันไหมลูก อยู่ในห้องสอบนะ ถึงเข้าใจแต่คิดเลขผิดก็จบเหมือนกันนะ ถ้า A เป็น 10 แปลว่าแผนกจัดซื้อแผนกบัญชีมี 10 คน ถ้าแผนกบัญชีมี 10 คนแปลว่าแผนกจัดซื้อก็มี 20 คน นะ จบเลย โฟกัสที่ตรงนี้ โฟกัสที่แผนกจัดซื้อ จากมิวเท่ากับซิกมา x ส่วน n อยากได้ซิกมา x ก็ต้องเอา มิวคูณ n มิวแผนกจัดซื้อ 28,000 n คือ 20 นะคูณเลขไม่ยากนะลูก 28,000 คูณ 20 สำคัญเป็นข้อสอบ choice ด้วยได้เท่าไหร่ 560,000 จบ แปลว่าเงินเดือนแผนกจัดซื้อทั้ง 20 คนเนี่ย รวมกันเท่ากับ 560,000 พอได้ไหมลูก นะก็ถือว่าไม่ยากมากนะครับกลางๆนะแล้วโรงเรียนไหนที่ยังสอนค่าเฉลี่ยเลขคณิตมากกว่า 3 สูตรนี้ก็ฝากบอกคุณครูด้วย สอนเพื่อ นะ เพื่อเธอไปเรียนต่อในมหาลัยไม่เป็นไร เดี๋ยวเข้าไปมหาลัยเดี๋ยวไปตั้งใจเรียนอีกทีหนึ่งได้ตอนนี้เอาเฉพาะที่มีในหลักสูตรพอนะคุณครูอย่าสอนเกินแค่สอนตามหลักสูตรก็จะตายแล้วนะครับผ่านไป